ตอนพี่ไปรบ พี่ไม่เคยคิดถึงสยาม ไม่เคยคิดถึงประเทศชาติเลย เขาคิดถึงแต่ตัวเองอะ
มึงว่าไอ้มากมันไหววะ
เขาคิดถึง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 ตัวเองนะแย่เลย
แบ๊วเหลือเกิน
นี่นาคเมียกู นาคจ๋านี่เพื่อนเพื่อนพี่เองจ้ะ
นี่มึงยังไม่รู้จริงๆใช่ไหมไอ้มากว่าอีนาคกับ
อีนาคเป็นผีงั้นเหรอ
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเมียไอ้มากเป็นผี
อีออกมันอีอ้วนอกอ่อนอูอ่องอ่อนอ่อนมันอีเองเองอ้วย
พูดอะไรของมึงวะฮะ N N E อะไรใครจะฟังออก
อีนอกเป็น
เป็นอะไรเหรอจ๊ะ
แล้วต้องหาวิธีบอกความจริงกับไอ้มากว่ะ
เล่นใบคำกันใช่ไหม
นก
ค้างคาว
อ๋อเสื้อเอออ๋อนาค
ไม่ใช่ครัวบ้านนาคครัวบ้านมากครัวบ้านมากกับนาค
ชาตินี้มึงจะถูกไหมนี่เฮีย
ผีพวกมึงแม่งไม่ต่างเลยพวกชาวบ้านอ่ะที่มาหาว่าเมียกูเป็นผี
เมียมึงตายไปแล้วจริง
ฉันก็แค่อยากจะอยู่กับคนที่ฉันรัก
พวกพี่ไม่ยุ่งอะไรด้วย
หน้าของเขาสวยขนาดเนี้ยจะเป็นผีได้ไงเนาะ
ถ้าวันหนึ่งเขาตายไป ตัวเองจะอยู่ได้ไหม
ถ้าไม่มีตัวเองอ่ะเขาอยู่ไม่ได้หรอก
พี่มากค่ะ